เรามีงานที่เราจะต้องมานั่งคิดและมาวางแผนร่วมกัน ก็คือกรง ICU กรง ICU เนี่ยมันเปรียบเสมือนห้องดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาล เราดูทุกโรงพยาบาลเลยนะ เขาจะต้องมีห้องสำหรับผู้ป่วย ให้นอนพัก เพื่อดูแลรักษาอะไรพวกนี้ กรง ICU ในคลินิกรักษาสัตว์ก็เปรียบเสมือนเช่นนั้น แล้วดูที่ว่าห้องดูแลผู้ป่วยเนี่ยเขาทำดีนะ มีเตียง มีห้องน้ำ มีที่ทำความสะอาด มีอะไรเยอะแยะไปหมด อำนวยความสะดวก แต่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ยังไม่มีให้กับสัตว์ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเรา กรงที่ใช้ก็เป็นกรงธรรมดา เวลาสัตว์ไปอยู่ก็เหมือนไปขังมันอยู่อย่างนั้นนะ มันก็ไม่ได้รับความสะดวกสบาย อากาศก็อึดอัด เหม็นก็เหม็น สกปรกก็สกปรก ทำความสะอาดก็ทำยุ่งยาก เวลามันขับถ่ายหรืออะไรเงี้ย ยุ่งยากมาก แต่ก็มีหลายที่พยายามทำให้ดี แต่ว่าคลินิกสัตวแพทย์เนี่ยเขาไม่ใช่ช่างเนี่ย แล้วเขาก็ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะทำเรื่องนี้ เขาก็ได้แต่มองว่ามีใครทำดีแล้วเขาก็จะซื้อ อันนี้ก็ถือเป็น pain point อันหนึ่ง ซึ่งเราพบ เราก็เลยอยากจะทำเป็นธุรกิจ เพราะจากประสบการณ์ที่ผมมีมาเนี่ย สัตว์ป่วยเนี่ยมันต้องการกรงที่ดี กรงที่อยู่แล้วสบาย ไม่มีกลิ่นเหม็น อากาศถ่ายเทดี ปรับอุณหภูมิได้ ปรับความชื้นได้ มีออกซิเจนนะ เวลาขับถ่ายก็ทำความสะอาดก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ถ้าเราทำอันนี้ไปให้ทุกคลินิกเขาอยากได้ทั้งนั้นแหละนะ ตอนนี้เรากำลังสั่งกรงจากจีนมา ของก็จะคาดมาว่าจะมาประมาณ 45 วัน ก็จะมาถึงเรา ทีนี้ในช่วง 45 วันเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เราจะต้องเอากรงที่เรามีตัวอย่างที่เป็นแบบของจีนที่เขาส่งมา กับกรงตัวอย่างที่เราทำจากของคุณโกะ ซึ่งมันคล้ายกันเนี่ย เอาไปทดลองตามคลินิกต่างๆ เพื่อให้รู้ถึงขั้นตอนวิธีการใช้ให้ละเอียด ถ่ายทำเป็นวิดีโอ ถ่ายทำเป็นคลิป ทำเป็นคู่มือ ว่าการใช้กรงอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์อย่างไร และเป็นการฝึกคนของเราด้วย เวลาไปติดตั้งทำยังไง เวลาไปทำงานแล้วมันเจอปัญหาอุปสรรคอะไร ผลที่ได้เป็นอย่างไร เราก็ไปทำกับพวกหมอเก่ง หรือคลินิกที่เรารู้จักนะ เพื่อถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วเพื่อสรุปผลการใช้งาน ถ้าเกิดผลออกมามีอะไรไม่ดีเราก็ปรับปรุง แก้ไข ทำให้มันดี เสร็จแล้วเราก็ทดลองไปเรื่อยๆจนมันดีในช่วง 45 วันเนี่ย เมื่อทำได้ดีแล้ว คราวนี้แหละกรงของจริงมาถึง เราจะ launch แคมเปญเลย สื่อออกไปเลยว่าทุกที่ ทุกคลินิกจะต้องมีกรงอย่างดีเหมือนมีห้องดูแลผู้ป่วยอย่างดี มีระบบให้ความอบอุ่นมีออกซิเจนมีปรับอุณหภูมิ ทำความสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นเจ้าของเข้าไปเยี่ยมได้เลย นะเจ้าของเข้าไปเยี่ยมได้เลยไม่ต้องกลัว ว่ามันจะดูสกปรกมีกลิ่นเหม็นหรืออะไร นะไปได้เลยยินดีต้อนรับ เจ้าของก็ชอบสิ ถึงแม้เขาจะจ่ายแพงสักนิดหนึ่งเขาก็ยินดีเพราะมันอยู่ไม่นาน กับกรงที่มัน ไม่ดีเลยเนี่ย สมมติไปคิดเขาวันละ400บาท กรงที่ดีคิดเขาวันละ600บาทเนี่ย5วันนะ เขาจ่ายเพิ่มแค่300บาทแต่โหได้อยู่ของอย่างดีเลยเหมือนกับเราไปอยู่โรงพยาบาลนะ ห้องหนึ่ง400บาทสกปรกเหม็น กับห้องหนึ่ง600บาทโอ้โหอย่างดีเลยเราจะเอาอย่างไง ยกตัวอย่างให้ฟังนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง มานั่งคิดมานั่งคุยกันระหว่างแผนร่วมกัน ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ อะไรที่เราทำไม่ได้เราจะหาวิธีทำยังไงให้มันทำได้ จะหาคนมาเพิ่ม ถ้าจ้างไม่ได้ก็อาจจะไปจ้างแบบ ชั่วคราว หรือ อาจจะไปคุยกับคลินิก นะว่าจ้างคนชั่วคราวมาทำเพราะการใช้กรงมันไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียว การทำความสะอาดมันต้องควบคู่กันด้วย นะ อันนี้เราก็ต้องเป็นการวางแผนนะ ก็ ต้องมาคุยกันนิดหนึ่งจั่วหัวขึ้นมาเลยว่า เรามีโครงการเกี่ยวกับเรื่องเราจะเอากรงเนี่ยมาขายให้บริการ ให้เช่า ให้ทดลองใช้ เรามั่นใจเลยว่า มันจะต้องดีแน่นอนแล้วคนจะต้องนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วถ้ามันดีมันก็จะเป็น เรื่องที่บอกกันต่อๆไปนะ มันจะทำให้ พวกเรามีงานทำมีรายได้ และมีความยั่งยืน นะ แล้วก็มีแนวทางในการทำงานที่ชัดเจน นะเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรยังไง เราจะพัฒนาไปทางไหน นะ นี่ก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องกรง